คุณผู้ชมคะตอนนี้เรากำลังจะ ย่างปลาหมึกนะคะคุณผู้ชมแหม่มซื้อมา70 บาทนะคะที่ตลาดราชบุรีค่ะแล้วพี่นัทก็หมักซีอิ๊วเหรอคะซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวหรือดำ
ซีอิ๊วดำ ขาว สำเร็จแล้วฝาเขียวเลย
ทำไมมันไม่ขาว <laughs> มันชื่อว่าอะไรซีอิ๊วอะ
ซีอิ๊วอะไรฝาเขียว
ฝาเขียวเหรออ๋อ
แม็กกี้ไง
แม็กกี้ก็เค็มนะพี่นัท
เริ่มจาก ตำพริก
เผ็ดไปเปล่าตั้งหลายเม็ด
เผ็ดไปไหม
ไม่รู้
ใส่ไป
ตอนนี้พี่นัทกำลังจะตำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้แหม่มทานนะคะคุณผู้ชมกับปลาหมึกนะคะ
ตำว่า กลัวเผ็ดไปก็แค่นี้นะ
แค่นี้ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวเราเติมได้ถ้าเพิ่มเผ็ด
เราตำพริกก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวตำกระเทียมก่อน
ไปด้วยกันนั่นแหละ
ไม่ใช่ตำนี่ก่อน
เขาตำด้วยกันไม่ใช่เหรอ เนี่ยนะคะ
แม่บอกไม่ต้องละเอียดมาก
ฮะ
ต้องประมาณนี้
ไม่ต้องละเอียดมากเหรอ
ใช่ค่ะ ก็ใส่นี่เข้าไป ชอบไอ้นี้เยอะไหม
หืม
ชอบไอ้นี้เยอะไหม
ใส่ไปเลยค่ะพอหั่นหมดแล้วก็ใส่หมดเลยแหละ
ใช่ค่ะ
ปอกหมดแล้วอะ
นี่ก็ได้กินความแซ่บแล้วเนี่ย
<chuckles> อวยตัวเองนะคะพี่นะต้องลองชิมก่อนค่ะว่าจะโอหรือเปล่า พริกเราเอาแค่นี้เหรอ
พี่ว่าใส่ไปเถอะนะ
ใส่ไปหมดละ
เดี๋ยว
ใส่ไปแล้ว ช่วยปิดให้
เรื่องจะไม่ละเอียดเลย
ก็เขาไม่เน้นละเอียดอยู่แล้ว
อืม เรียบร้อย
พอแล้วใช่ไหมคะ
เอาช้อนตวงให้พี่ ตำอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะคั้นน้ำออก
ถูกต้องค่ะให้น้ำมันเยอะๆ
ระวังโดนมือ
โอ้โห เปรี้ยวปาก
อื
อื้อหือ
ม
ลงไปแล้วครับ
ซื้ออันนี้ให้ที่บ้านเขาหน่อยอันหนึ่งซื้อตรงไหนที่นี่มีปะ
ใช่ มี
เหรอ พอแล้วเดี๋ยวเขียว เหม็นเขียว จะใส่กี่ลูกอ่ะอันนี้มะนาวที่ปลูกเองนะคะคุณผู้ชม
ใส่เยอะๆเลยค่ะ ต้อง
มะนาวปลูกเอง
ใส่เยอะๆเลยค่ะ ดูน้ำ ดูน้ำมะนาวโอ้โห
น้ำเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม พอยังจะเปรี้ยวไปเปล่า
มันต้องเปรี้ยวค่ะ
เหรอคะ
อืม
เอาอีก ไม่ต้องช้อนใหญ่ขนาดนั้นแล้วมั้ง พอแล้วโอ้โหเยอะเลย เสียงปลาหมึกสุกแล้วนะคะคุณผู้ชม
เห็นไหม ยังค่ะ
นะ
พี่เปิดไฟอุ่นวอร์มไว้ก่อน
มองไหมอ่ะ
หนึ่ง
พอแล้วเดี๋ยวเค็ม
สอง
สอง
ตามสูตรเป๊ะๆค่ะ
อันนี้พี่นัทยังไม่ได้เปิดเต็มที่หรอ
ใช่ค่ะมา
เฮ้ยทำไมเหลือน้อยจังเลยอ่ะ
เอาพี่กลับหน่อยหดไงมือหด
น้อยมากเลยน้ำจิ้มเยอะไปด้วยอ่ะพี่นัทจริงๆนะพี่นัทเอามาหมดหรือยังทำไมมันเหลือแค่นี้
หมดแล้ว
นี่นะคะคุณผู้ชม
กลับหน่อย
กลับด้านนะคะแล้วปลาหมึกก็เหลืออยู่เท่านี้ไม่ balance กับน้ำจิ้มค่ะพี่นัท
ปลาหมึกหดค่ะ
ไม่โอเคเลยพี่นัท ไม่พอกินอ่ะ รู้สึกถึงความไม่พอกินค่ะ
รู้สึกถึงความหย่อมไว้
ไม่เลยไม่โอเคเลยค่ะเนี่ยอย่างแรงเหลือนิดเดียวเองอ่ะ
เอา
โอเคอะ ทำต่อ ใส่ผงชูรสนะคะ ตอนนี้ได้กลิ่นหอมของซีฟู้ดแล้ว
นะฮะพอไหม
ได้ค่ะเยอะไปเปล่าพอแล้วโอ้โหอลังมากเลยผงชูรส น้ำจิ้มเยอะไปไม่ balance กับ
ขอช้อนหน่อยค่ะพี่จะชิมแหละ
เนี่ยจ้ะอ่ะ
นี่ช้อนน้ำปลาแล้วค่ะ
แล้วน้ำปลาเหรอโอเค
เค็ม
พี่นัทชิมนะคะ
พี่ว่าต้องเปรี้ยวอีกหน่อยไหมคะ
แล้วทำไมพี่นัทต้องทำหน้าอย่างนั้น
เผ็ดนำมาสิ
โอ้แย่เลยเล่นน้ำบอกไม่ต้องตัวเองบอกให้เอาเข้าไปให้หมด
พี่บอกแล้ว เป็นไง
เผ็ดนำสุดๆเลยพี่นัท
เปรี้ยวนะ
เผ็ดนำสุดๆเลยอ่ะ มันหนักมันเผ็ดจริงๆนะเนี่ย แต่เปรี้ยวมันก็เยอะแล้วพี่นัทไม่ต้องน้ำตาลหรือเปล่า
ตัดน้ำตาลก่อนใช่ไหมโอ้
ต้องเป็นน้ำตาลแหละ
อ่ะแล้วน้ำตาลแล้ว
น้ำตาลไม่ต้องเยอะหรอก
กับ ไปเปรี้ยว พอไหม
นิดหน่อยพอแล้ว พอเอา เผ็ดมากเลยเพราะว่าพี่นัทบอกให้เอาให้หมดน่ะนะพริกอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อปลาหมึกมากินอีกดีกว่า ถ้าน้ำจิ้มเหลือนะ เพราะว่าอันนี้เหลือ โอ้โห
พี่ตำใหม่ได้สด
ไม่ balance ไม่ได้เสียดาย เผ็ดนำเลยหนักเลย ดีขึ้นไหม
ๆพี่ว่าต้องเปรี้ยวค่ะ
หรอ จะเอาเปรี้ยวอีกเหรอ
จริง
เอาเปรี้ยวไป
ก็น้องแหม่มไปตักพริก ตักพริกเมื่อกี้แต่มันก็เข้าที่เข้าทางเริ่มเข้าที่เข้าทาง เปรี้ยวอีกหน่อยดีกว่า
ต้องเอาเปรี้ยวอีกเหรอ
ใช่ค่ะ ชอบอ่ะ
พี่นะมันเปรี้ยวไหมเปล่ามันไม่ชอบเปรี้ยวมากนะ
เอาอีกอัน
เห็นว่ามีมะนาวเยอะใส่ก็มันเปรี้ยวไปเปล่าเฮ้ยแต่ว่ามันโอเคนะพี่นัท
ใช่ไหมมันได้เลยอ่ะ
รสชาติดีเลยอ่ะ ถือว่าพี่นัทผ่านนะคะเนี่ย อย่าเปรี้ยวมากเดี๋ยวมันก็ต้องผสมอย่างอื่นอีกอ่ะ ใช่ไหมล่ะ
อืม
พอแล้ว เดี๋ยวมันเปรี้ยวเกินเอาลองชิมดูดิ จะชิมดูดิ เป็นไง
โอ้แซ่บมาก เอาจริงๆก็แม่ลอง
<laughs> แต่ปลาหมึกมีแต่ปลาหมึก <laughs> ปลาหมึกภาษาโคราชแต่ปลาหมึกมีอยู่แค่นั้นอะ
เผ็ดเลย
ได้เลย
ได้
ปลาหมึกไม่ไอ้นี่ไม่ต้องเอาละอีกอันไม่เอา
แซ่บเลยฮะอันไหนคะ
มะนาวเนี่ย
ไม่ต้องเอาแล้วค่ะเดี๋ยวแช่เย็นไว้
ไม่เอาละเดี๋ยวเปรี้ยวเกินเอาเทมา อร่อยเลยอ่ะ แต่
ครับฝีมือเองครับ
สุดยอดเลยค่ะว้ายสวยอ่ะพี่นัท
งามนะนี่ถ้าได้พริกขี้หนูสวนนะจะแซ่บขนาดไหน
โอ้โหไม่ต้องแล้วแค่นี้ก็เผ็ดแล้ว แค่นี้ก็บอกว่าเผ็ดแล้วล่ะ ใช่ไหม อ่ะเขี่ยให้หมด หมดยังคะ
หมดแล้ว หมดแล้ว
มันไม่ถนัดอ่ะพี่นัทมือ
พอแล้ว
โอเคอ่ะพอแล้ว เดี๋ยวหกแล้ว สุดยอดเลยค่ะพี่นัท
แซ่บ
ทำเป็นนะเนี่ย
เวอร์
สุดยอดเลย เอาปลาหมึกมากินเลยดีกว่าไม่ต้องกินข้าวแล้ว กินเล่น แล้วเราก็หั่นปลาหมึกตรงนี้ไง
อืม
สุดยอดเลยค่ะคุณผู้ชม ฝีมือดี ว้าวพี่นัทสุกแล้วเหรอปลาหมึกอ่ะ
สุกแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราชิมเลยดีกว่า โหน้ำลายสอแล้วค่ะพี่นัท สุดยอดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นน้ำจิ้มนะคะที่พี่นัททำนะคะ ต้องบอกว่าพี่นัทฝีมือพัฒนาขึ้นนะคะ
พี่ต้องชิมดูสิ
<laughs> ทนไม่ไหว จริงๆหั่นให้หมดก่อนก็ได้นะแต่ว่าไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ร้อนนะพี่นัทนะอะ
เดี๋ยวมัน ได้
คุณผู้ชมค่ะพี่นัทจะชิมแล้วนะคะ
ชิมก่อน ชิมไปเลยนะ
เอาเลยค่ะ เรากิน ดูสิเป็นไงบ้าง เป็นยังไง
อืม
<laughs> เป็นไง
แซ่บเลยอะ จริง
<laughs> เหรอโหสุดยอดเลยเหรอเดี๋ยวแหม่มชิมก่อนนะขอชิมก่อน คุณผู้ชมค่ะแหม่มขอชิมก่อนไม่เหนียวใช่ไหม
ๆนิ่มมาก
นิ่มมากเลยนะปลาหมึกซื้อมา70นะคะคุณผู้ชม น้ำจิ้มพี่นัทตำเมื่อกี้นี่เอง อุ้ยน้ำลายสอเลยตอนเนี้ย ขอบอก
อร่อย
ขอชิมก่อน
อร่อยจริง แซ่บเลย
อร่อยจริงพี่นัท น้ำจิ้มเป๊ะเลยอะนะ นิ่มด้วย ปลาหมึกไม่เหนียวเลยนะคะ พอดีเห็นไหม ล้างออกไม่งั้นเค็ม เนาะ แต่มันก็ได้กลิ่นหอมของซีอิ๊วนิดนึง
ได้ นี่ปลาหมึกน้องแหม่มเหลือแค่นี้
70 บาทตอนแรกมองเหมือนเยอะ เหลือแค่นี้เอง อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยอ่ะ เหลืออยู่แค่นี้
พริกขี้หนูจะเป็นไงเนี่ย
เป็นไงคะอร่อยเลยนะ
ร้านพี่เขาทำน้ำจิ้มอร่อยนะ
อันนี้โอเคค่ะผ่านเลยค่ะ
อืม